ลำโพงบลูทูธสายลุยสายพกพาให้เสียงรอบทิศทาง 360 องศา ที่ทรงพลังอันเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall Middleton แล้วก็ลำโพง Home Speaker ลำโพงบ้านน้องเล็ก แต่ให้เสียงทรงพลังอย่าง Acton 3 จัดวางตรงไหนของบ้านก็วินเทจสวยงามลงตัวมีคุณภาพเกินตัว เสียงดังหนักแน่น มีมิติเสียงที่สมดุลชัดเจนทุกมุมห้อง โดยทั้ง 2 ตัวนะครับ จะมีราคาใกล้เคียงกันระหว่าง Acton 3 กับ Middleton จะเลือกตัวไหนดี ในคลิปนี้มีคำตอบไปชมกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเอนะครับหากพูดถึงลำโพงแบรนด์ Marshall เชื่อกันว่าในปัจจุบันแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับด้วย character ของแบรนด์ที่นำเสนอมากกว่าลำโพง แต่ยังนำเสนอความคลาสสิกและแนวเสียงที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยนะครับการันตีกันด้วยยอดขายไปเลยนะครับแล้วในคลิปนี้ผมมาพร้อมกับลำโพงทั้ง2ตัวนั่นก็คือ Marshall Acton 3 แล้วก็ Marshall Middleton ลำโพงพกพาสุดทนตัวนี้เลยครับมาเริ่มกันที่ดีไซน์ของลำโพงทั้ง 2 ตัวนี้กันเลยนะครับ ก็จะเห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าขนาดก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเนื่องด้วยเจ้าตัว Marshall Acton 3 นะครับเขาจะเป็นลำโพงที่ต้องเสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้าน ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็น Home Speaker ที่เล็กที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ ด้วยดีไซน์ที่คลาสสิกเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Marshall อยู่แล้ว ให้ปุ่มทองเหลืองไว้ควบคุมลำโพง อันเป็นมรดกที่บ่งบอกถึงความเป็น Rock and Roll แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม เปิดปิดนะครับสุดคลาสสิกที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านบนตัวเครื่องให้ความรู้สึกแบบ Marshall ในยุคก่อนๆเลยนะครับ ส่วน Marshall Middleton ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจัดอยู่ในหมวดหมู่ลำโพงพกพานะครับซีรีส์ล่าสุดจากแบรนด์ Marshall มีดีไซน์ที่อยู่ในรูปทรงแท่งยาวนะครับตั้งวางได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายพกพาแบบจัดเต็มนะครับมีขนาดที่พอเหมาะ 109 คูณ 230 คูณ 95 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้น ในส่วนของขนาดนั้นสามารถหยิบถือได้ด้วยมือเดียวนะครับ แต่ด้วยน้ำหนักที่ 1.8 กิโลกรัมอาจจะทำให้ หนักไปนิดนึงนะครับสำหรับผู้หญิงแล้วก็เด็กครับ โดยตัวลำโพงนะครับเขามาพร้อมกับสายคล้องด้านข้างที่ช่วยให้ถือหิ้วง่ายขึ้น แล้วก็สามารถถอดออกได้อย่างอิสระเลยนะครับ โดยเจ้าตัว Acton 3 นะครับเขาก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.85 กิโลกรัมห่างกันแค่ 1.5 กิโลกรัมครับก็ไม่หนีกันมากเท่าไหร่ ด้านบนนะครับจะมีปุ่มควบคุมทองเหลือง แล้วก็หุ้มด้วยหนังวัสดุกันน้ำโดยรอบรวมถึงหูหิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นตะแกรงเหล็กประดับด้วยโลโก้อักษร Marshall ดูน่าเกรงขามเลยครับ ในเรื่องของสเปคนะครับเขาก็จะต่างกันที่บลูทูธ Marshall Middleton นะครับจะเป็นบลูทูธ 5.1 เพิ่ม Stack Mode เข้ามาเชื่อมต่อกับลำโพงได้หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะทำให้กระหึ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เสียงรอบทิศทางแบบ 360 องศา แบตเตอรี่ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ราวๆประมาณ 20 ชั่วโมงบวกๆเลยนะครับ ที่สำคัญกันน้ำในระดับ IP67 สมฐานะสายพกพาเลยนะครับ ไม่ว่าจะโดนฝน โดนน้ำลุยโคลนก็ไม่มีปัญหา แต่ไม่ควรแช่น้ำไว้เป็นเวลานานๆนะครับ เพราะแม้ IP67 ก็จะกันน้ำในความลึก 1 เมตร แล้วก็ลงน้ำได้ไม่เกิน 30 นาทีนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Marshall Acton 3 นะครับเขาก็จะรองรับบลูทูธ 5.2 นะครับ แบบใหม่ล่าสุด แล้วก็ใช้ช่องเสียบ AUX 3.5 มิลลิเมตรนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือโน้ตบุ๊กก็ง่าย แล้วก็รวดเร็วครับสำหรับ Marshall ทั้ง 2 ตัวนะครับ การใช้งานง่ายๆเลยนะครับ Middleton ก็ทำการกดปุ่มด้านบน ตัวเครื่องค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ แล้วถ้าเป็น Acton 3 นะครับ ก็ต้องเสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้าน แล้วก็จากนั้นเปิดเครื่องโดยการดันคันโยกทองเหลืองราวๆ 5 วินาทีเช่นกันครับ จากนั้นการเชื่อมต่อบลูทูธของ Middleton เราทำการกดปุ่มบลูทูธค้างไว้จนมีเสียง แล้วก็มีไฟกระพริบ และทำการนำสมาร์ทโฟนเปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผม แต่ถ้าเป็น Acton 3 เราจะเชื่อมต่อบลูทูธโดยทำการกดปุ่มเลื่อนไปที่บลูทูธจากนั้นเชื่อมต่อตามปกติ เท่านี้ก็ใช้งานฟังเพลงได้ง่าย ๆ เลยครับ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชัน Marshall โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ให้เราได้ทำการปรับเสียง ปรับ EQ ในเสียงที่ต้องการต่างๆ ได้อีกด้วยครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาลองฟังเสียงจากลำโพง Marshall ทั้ง 2 กันเลยครับ
Coming like a hell. Coming like a hell.
เสียงจาก Marshall Acton III นะครับ ถ้าพูดถึงสเปคจะรองรับความถี่ 45 ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ มีกำลังขับที่ 60 วัตต์นะครับ เสียงเบสมีมวลที่แน่นนุ่มลงลึกได้กำลังดี แรงปะทะมีมากพอให้ฟังสนุก จังหวะกระชับเร้าใจ ตอบสนองเสียงกระเดื่องของกลองได้แน่นถึงอารมณ์เลยครับ ย่านเสียงกลางยังคงโดดเด่นที่มีความคมชัด รายละเอียดดี เนื้อเสียงมีความอุ่นหนาตอบสนองเสียงพูด เสียงร้อง เสียง snare เสียงกีตาร์ได้ชัดเจนเลยครับ ในย่านเสียงแหลมนะครับ เขาก็จะมีความกระจ่างใสมากขึ้น รายละเอียดคมชัด ปลายเสียงใสเคลียร์ เป็นประกาย ทอดได้ไกลพอประมาณเลยนะครับ เนื้อเสียงไม่บางแบน ขึ้นโน้ตสูงๆได้ดี ไม่แตกผ้า ตอบสนองเสียงฉาบ เสียงแฉของกองชุดได้สมจริง ในส่วนของเวทีเสียง เรียกได้ว่าฟังแล้วมีมิติเสียงที่ดีเลยนะครับ การแยกชิ้นของเครื่องดนตรีต่างๆ มีความชัดเจน ฟังสบายในขนาดของลำโพงที่ไม่ใหญ่จนเกินไปครับ ต่อมานะครับมาดูเสียงของ Marshall Middleton Portable Speaker กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มกับความที่เป็นแบรนด์ Marshall ด้วยการใส่ driver มาแบบไม่มีกักเลยนะครับ ประกอบไปด้วย driver Woofer ขนาด 3 นิ้ว 2 ตัว ให้แรงขับอยู่ที่ 15 วัตต์ driver tweeter ขนาด 3/5 นิ้ว 2 ตัวให้แรงขับ 10 วัตต์ แล้วก็ Passive Radiator อีก 2 ตัวขับเสียงซ้ายขวาแบบสเตอริโอนะครับจบในตัวเดียวกันแบบไม่ค่อยมีในลำโพงพกพาทั่วๆไปทำให้มิติเสียงที่ได้นั้นมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันย่านเสียงเบสเลยนะครับหรือว่าย่านเสียงที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับโดยเสียงเบสที่ได้นั้นมีความหนักแน่นกระหึ่มมาครบทั้งหัวเบสท้ายเบส หรือก็คือให้เสียงเบสที่สะใจจนแทบลืมไปได้เลยว่านี่คือลำโพงพกพา ย่านเสียงกลางนะครับ กับเนื้อเสียงที่หนาใหญ่ในขนาดเดียวกัน รายละเอียดก็คือเสียงปลีกย่อยต่างๆ ให้มานั้นแบบว่าโอ้ครบถ้วนเลยนะครับ ฟังแล้วยังได้ความรู้สึกที่เคลียร์โล่งฟังสบายมากๆเลยครับ ย่านเสียงสูงต้องบอกเลยนะครับว่าทอดออกไปได้ไกล แล้วก็ไล่ตัวโน้ตได้ตรงไม่มีผิดเพี้ยน ให้รายละเอียดเครื่องดนตรีเสียงสูงใดๆใส่เข้ามาในตัวลำโพงก็สามารถเก็บได้ทั้งหมด เนื้อเสียงมีความใสเคลียร์ไม่แห้งแบน ฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงสากจนบาดหูนั่นเองครับ ในส่วนของเวทีเสียงอยู่ในระดับกลางค่อนข้างออกไปทางใหญ่ ฟังแล้วรู้สึกว่าได้ยินเครื่องดนตรีหลายชนิด โดยที่แต่ละชนิดนั้นแยกออกไปอย่างมีระบบระเบียบ มีเสียงร้องที่โดดเด่นอยู่ตรงกลาง การวางเครื่องดนตรีต่างๆนั้นทำออกมาได้อย่างดีเลยนะครับ ลำโพง Marshall Middleton เหมาะกับใครก็ต้องบอกว่าเหมาะกับการพกพา ซึ่งมีขนาดตัวกระทัดรัดไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งพกออกนอกสถานที่ แล้วก็ต้องการอยากจะฟังเพลงเพราะๆ เสียงดังฟังชัดทุกชิ้นดนตรี ให้น้ำเสียงดีๆ เบสแน่นๆ ทนน้ำทนฝนที่สำคัญเลยนะครับ คือแบตเตอรี่อยู่ได้นานมากๆ 20 ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับสายพกพาทำกิจกรรมลุยๆ ออกทริปบ่อย นี่เลยครับ Marshall Middleton จัดไปเลยครับ Marshall Acton III เหมาะกับใครเหรอครับ Marshall Acton III เป็นลำโพงบ้านโดยในซีรีส์ Home Speaker เหมาะกับการใช้งานภายในบ้าน ร้านค้า ออฟฟิศ คาเฟ่ เน้นในเรื่องของการใช้งานที่มีห้องขนาด 30 ตารางเมตร หรือขนาดประมาณทาวน์โฮม 1 หลัง ก็เอาอยู่แน่นอนครับ จะให้แนวเสียงที่เน้นไปในเรื่องของโทนอุ่น เบสหนักแน่นกระหึ่มถึงใจ เหมาะกับการฟังเพลง แนวดนตรีสด หรือแนวร็อก ที่เน้นเบสเป็นหลัก Marshall Acton III ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ ครับผมและผมก็ได้ทำการรีวิวเสียง และก็การใช้งานในเบื้องต้นของลำโพง Marshall Acton III กับ Middleton ในราคาค่าตัวทั้งสองก็ใกล้เคียงกันมากๆ ในราคาหลักหมื่นต้นๆ เรียกได้ว่าทั้งสองน่าสนใจแล้วก็เสียงดีทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ที่จุดประสงค์ของการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วถ้าหากท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อลำโพง Marshall สามารถกดลิงก์สั่งซื้อแล้วก็เช็คราคาได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเอขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ